อังคารนะอุปสรรคของชีวิตเนี่ยคือการคิดเร็วพูดเร็วทำเร็วจนเกินไปหลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะคนวันอังคารเนี่ยนะซึ่งเป็นธาตุลมพายุหมุนติ้วเลยเนี่ย มันทำให้พูดเร็ว ออกตัวเร็ว ลงมือทำเร็ว กว่าจะรู้สึกตัวก็อ้าวบางที มันผิดจังหวะไปฮะ ทำไมดูเหมือนกับว่า คำพูดของเรามันมัดตัวเรา <laughs> จริงๆคำพูดเหมือนคันธนูเนาะเหมือนลูกธนูพอยิงออกไปแล้วมัน ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ แล้วมันจะเป็นนายของเรามันจะกำหนดเลยว่าเราเนี่ยนะจะต้อง มีภาระผูกพันคำพูดเรา ยิ่งการกระทำที่มันทำแล้ว มันมีร่องรอยอยู่ก่อนเราก็ต้องสานต่อดังนั้นคนวันอังคารเนี่ย ก่อนที่จะพูดอะไรก่อนที่จะลงมือทำอะไรเนี่ย พยายามคิด2รอบ3รอบ อาจารย์แนะนำนะสมมติเราคิดที่จะพูดอะไร10ข้ออย่างเงี้ย เราลองคิดวนไปวนมาสัก3รอบ แล้วเราพูดจริงๆสัก3ข้อพอไม่ต้องพูดหมดหรอก คืออังคารเป็นคนจริงใจมาก โอ้โหคิดยังไงพูดอย่างเงี้ยหมดเปลือกเลยซึ่งถ้ามองในมุมความจริงใจมันดี แต่ถ้ามองในมุมของกาลเทศะความถูกต้องเหมาะสมบางครั้งมันอาจจะเสียมากกว่าได้นะ เช่น เรารู้สึกว่าเราอยู่กับคนรักอย่างเงี้ย มีข้อดียกไว้นะข้อดีดีอยู่แล้วเนาะมีข้อเสียที่เราอยากจะปรับความเข้าใจหรือจะตักเตือนกับคนรักด้วยความรู้สึกที่ดีนี่แหละ10ข้อ กลายเป็นว่า คุยคนรักเดินเข้าไปหาเลยนะนัดเจอเลยนะแล้วก็บอกขอคุยข้อเสีย10ข้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนรักฟังเสร็จแล้วโอ้โหนี่คงไม่มีอะไรดีเลิกเลยดีกว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น อาจจะใช้เวลาที่เหมาะสมนะ สักสัปดาห์นึงหรือเดือนนึง พูดหยอดไปสักข้อนึงแล้วก็ทำความเข้าใจกันเรื่องนี้ขอกันนะอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ทำให้เหมือนกับว่าจำนวนของอะไรนะความผิดพลาดมันน้อยแล้วก็มีความละมุนละม่อมแล้วมันก็ไม่ต้อง อัดหนักจัดหนักในทีเดียวมันก็ประคับประคองต่อไปได้เรื่องของธุรกิจการเงินอย่างเงี้ย คิดว่ามีเงินเยอะๆแล้วจะ ลงทุ่มเทไปกับอะไรบางทีมันอาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดไงวันอังคาร อ๋อเราเห็นว่ามีสิ่งที่มันอาจจะคุ้มค่าหรืออาจจะดี อาจจะต้องใช้เงินลงทุนสักหน่อยนึงลองหยอดไปสัก 10% จากที่เราคิดว่าจะลงไปโอ้โหหมดหน้าตักเต็มร้อยเลย เขาเรียกทดลองใช่ไหม แหมเราจะ ไป ซื้ออะไรบางอย่างเราเสื้อยังต้องลองใส่อาหารต้องลองชิมเลย นี่ธุรกิจซึ่งจะกลายเป็นชีวิตของเราเราอาจจะลองสักนิดนึงก็ยังได้ดีกว่าไปทุ่มทุนเลยคนที่เข้ามาหาอังคารหรือมีชีวิตที่เกี่ยวพันกับอังคาร บางครั้งหลายๆครั้งเลยอ่ะ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจ ว่ามาดีมาร้ายเนี่ยลองหยั่งเชิงดู นะ ลอง ดูซิว่าถ้าหากว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ มัน เอื้ออำนวยให้เขาจะต้องทำถูกทำผิดเขาวางตัวไงประพฤติตัวยังไง มันทำให้คนอังคารนอกจากจะรู้ใจตนเองว่าโอ้เราใจเต็มร้อยเราจริงใจเนี่ยมันยังไม่พอเราต้องรู้ใจคนที่เข้ามาในชีวิตเราด้วยว่า บางทีเขาเต็มร้อยกับเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันคุ้มค่าต่อการลงทุนเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการเงินเรื่องของความไว้วางใจหรือความจริงใจที่มีเสมือนกับเราแล้วเนี่ยคนวันอังคาร พอเราพิสูจน์ได้แล้ว ว่ามันเป็นไปได้จริง เราค่อยๆปล่อยนะปล่อยใจนะค่อยๆที่จะลงทุนไปกับเขาลงทุนก็มีลงทุนทางใจลงทุนทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็แล้วแต่ถ้าอังคารทำแบบนี้ได้ไอ้อุปสรรคปัญหาชีวิตที่คนอังคารคิดเร็วเกินไปให้ใจเร็วเกินไป สรุปเร็วเกินไปมันก็จะไม่กลับมาทำร้ายตัวเองไง พอเรารู้เสร็จเนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่ารู้เนาะ เราก็ต้องพยายามฝึกฝนแก้นะทำให้ช้าลงคิดให้ช้าลงประเมินสถานการณ์ประเมินคนเนี่ยให้ใช้เวลาในการประเมินหรือตัดสินใจเพิ่มขึ้นส่วนใครที่มองว่าอยากได้วัตถุมงคล เอาแบบชิ้นเดียวเลยให้ขจัดปัญหาอุปสรรคให้หายไปให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะแล้วก็แก้ไขสถานการณ์เนี่ยให้มันดีขึ้นให้เราผ่านพ้นวิกฤตทั้งในตอนนี้เลยแล้วก็ใช้ได้ประคับประคองตนเองไปได้ตลอดชีวิตให้บูชายันนาคบาทยันนาคบาทเนี่ยอาจารย์มีเอาไว้นะเพื่อขจัดปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามาหาตัวเรานะให้ดึงดูดเฉพาะสิ่งที่ดีๆแล้วก็ให้ได้คว้าโอกาสที่สำเร็จที่สำคัญที่สุดของชีวิต